ยังร้อนๆเลยนะครับนี่ ดูครับ สวัสดีครับ ผมอ้ำ KSM คลิปนี้ผมไม่ได้จะมาตำหรือกินอะไรที่มันเผ็ดเปรี้ยวจัดจ้านนะครับ <laughs> ก็คลิปนี้ผมจะมากินของหวานบ้างครับ เปลี่ยนสไตล์บ้างครับ นี่ครับ ที่อยู่ข้างหน้าผมก็เป็นขนมโกรยครับ ภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไรนะครับ ภาษาบ้านผมเรียกขนมโกรยครับ ข้างในก็จะเป็นไส้มะพร้าวอ่อนนะครับ นี่ครับทุกคนยังร้อนๆอยู่เลยครับ เดี๋ยวแกะดูนะครับข้างใน นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นมะพร้าวอ่อนแล้วก็ใส่น้ำตาลหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ กลิ่นหอมๆทุกคน
ว้าว
น่ากินมากเลยครับ <laughs> ก็คลิปนี้มาเปลี่ยนมากินขนมยั่วบ้างนะครับ ก็มาเริ่มกินกันเลยครับ นี่ครับ ยังร้อนๆเลยนะครับนี่ ดูครับ กัดไปมันจะกรอบนอกนุ่มในครับ เวลากัดมันจะได้ยินเสียงกรึบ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 
Okay.
รสชาติของมันหวานหอมอร่อยครับ ทั้งหมดนี้ ผมซื้อ 20 บาทได้ 5 ลูกครับ ซื้อจากร้านในหมู่บ้านครับ นะครับ อร่อยมากครับ กินของหวานเนี่ย บ้านผมเขาเรียกขนมโกรย ภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไร <laughs> เช่นเคยครับทุกคน ตอนนี้ผมก็มากินอยู่หลังบ้านครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบครับ เนื้อของมันก็มันๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาเอาไปทอดกับน้ำมันครับ มากินของหวานก็อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย ปกติจะกินแต่ อะไรที่มันจัดจ้านเผ็ด <laughs> คลิปนี้ผมก็เลยจะลองเปลี่ยนแนวบ้างครับ
Okay.
เวลากัดโดนมะพร้าวอ่อนเนี่ยหอมหอม ดูขนาดของมันครับ เท่าฝ่ามือผมเลย ใหญ่กว่าอีก ตอนนี้บรรยากาศก็ เย็นสบายนะครับ มีลมพัดนิดๆ ถ้าอันพวก ผิวมันจะออกแดงๆไงเวลากัดไปมันจะกรอบๆมันจะได้ยินเสียงกรึบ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 เลยครับ <laughs> เวลาได้กินของหวานเนี่ยฟินมากครับทุกคน ชิ้นสุดท้ายครับ ต้องใช้เวลาเคี้ยวนะครับเนี่ย แต่รับรองทุกครั้งที่เคี้ยวไป ฟินมากครับ เขาก็จะ โรยด้วยคลุกเคล้ากับงาขาวนะครับเนี่ย ครับ บอกเลยนะครับว่าขนมโกรยเนี่ยอร่อยมากๆ ครับ หวานมันหอมอร่อยครับ
Okay.
ก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ